โอ้โห มีอะไร มีอะไร มีอะไรนะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาจากกกอกนะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ แอดมินน้อย แอดมินไม่ใช่แอดมิน แอดมินใหญ่นะคะ มาจากกกอก มีอะไรบ้าง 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 โอ้โห มีผักพาย
ขอบคุณนะครับที่ซื้อมาฝากนะ
อันนี้ลง
อ๋อ
โอ้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยก
ของฝากพี่ชิดเหรอ โอ
ยกไปให้
้
มีของฝากมาให้
แกงแกงเทวดากินนี่
พกกันสอบ
อ่ะมีอะไรบ้าง จะเอาลง โอ๊ย มันหนักอันนั้น
อันนี้มีอันนี้กกอก
บ่อันนี้เอาลงอยู่บ่ตามันนี่
นี่นะแอดมินเขาบอกมีอาหารของฝากให้พี่ชิดนะผมเรายกไปให้พี่ชิดกัน
อันนี้น่ะเอาลงไหมคะ
เอาลงค่ะ หอย
นี่ก็ลง
มีมันนะคะ
มันห้านาทีค่ะ
มันห้านาที โอ้ย ออกไปหมดแล้ว นะคะ หอย
หอยของไผ่นี่นะ
หอยครัวกลางเลยเหรอว่าจะต้มสู่เจ้ากินนั่นแหละ มันออกไปหมดแล้ว
วิชาแปลกระมัง
ต้มกินกับมะละกอนั่นแหละ ออกไปหมดแล้ว เขาเก็บมามันกินข้าว นี่ค่ะ
ว้าย
เปียกหมดนั่นแหละ โอ้อันนี้เอาไว้ตรงนี้เหรอมั้ง ตรงใกล้ๆน้ำนี่ละมั้งนี่ เนาะ อันนี้น่ะที่จะปลูกนี่ มันนี่ มันมัน มันห้านาที
มันมาอย่างนี้ ไม่อย่างนะ เอาเอาติ๊บมาอันนั้น ว่า
เอาไปแช่อีกลูกหนุนตัวใหญ่แท้รถจัดการเลยเหรอ โอ้ยดีมากเลย
เอามาหาเนี่ย เอาทำไม เอาไปไว้นู่นเลย
<laughs> เอากลับไปกลับมาอยู่ <laughs> วันนี้จิโกเป็นลมแน่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปวางไว้ที่ไหน
มันมีสามเหรอ
อ่ะเอาน้ำของ กกอก
สองอ่ะ
อืม
ยกไปอีกสอง
<laughs> ยกไปอีก ก็พอดีล่ะได้แปดนาทีลูกเอ้ย
เอ้ามันทำไมออกอย่างนี้
เอามันออกแล้วเจ้าไม่ปิด
ไม่ได้ไม่ได้คุณเก็บหนูไม่ได้เป็นคนเก็บ
อ๋อ อยู่ที่ไอ้นี่เราเหรอ
เออ มันออกไป
มาแอดมินมาจากกกอกนะมีอะไรมา
มาแล้วมาแล้วกกอกมีหลายอัน
เอ็นสวัสดีค่ะ
มีอะไร โอ้ มีทั้งไก่ มีทั้งหวาย มีทั้งหน่อไม้ มีทั้ง
โอ้โห ก็หอย
พูดดังๆ
หอยมา
เอาจริงๆ
อามีอะไรมาฝาก
<laughs> ไม่กล้าพูด <laughs>
เออเอ้ยนู่น
ไก่คุณตา ไก่คุณตา
ได้
นะคะ
ได้
ขายขายขายอะไรเก็บอะไรคะ
เออ อ่ะอันนี้ไก่คุณตา ไก่คุณตาแต่พูดยาวไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มีหน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็มีอะไรนี่
ใช่ไหม
อันนี้
พูดได้อยู่นะย่ายังพูดเลยหนูก็ยังพูดเลย
อื ม
ไปพูดเลยดูไปเลย
อ่านี่แหละนี่ อ่าอะไร
อะไรนะ
ไอ้ประธานฝากมาให้ลูกสาว
หวาย
อ๋อตาชาญเอ้ยโอ้โหพี่
มันเหยียบมีดอ่ะ
อืมอืม
น้อง
ก็ไก่คุณตา
คุณตาชาญ ฝากมาให้ลูกสาว
โอ้โห
กี่ตัวไปดูดิกี่ตัวกี่ตัวไปดูดิ
ลูกเขย โอ้โห
กี่ตัวนับนับ
กี่ตัว
โอ้โห
นับ <laughs> โอ้โห มีหน่อไม้ด้วย
พี่เป๊ะ ตาชาญฝากมาให้ลูกสาวแล้วเนี่ย
เออ ก็บอกอยู่ว่าคุณตาคุณตาเขาไม่ได้ยินเหรอ โอ
เออ้
อันนี้หน่อไม้เนี่ยมันสีอันนั้นแล้ว
เขาขุดแล้วทำกันแล้วข้างหน้า
บอกโอ
เออคุยไปเลย
้ อันนี้อะไรอ่ะ
เออไม้กวาด
ไม่กวาด
อ๋ออันนี้ไม้กวาดมาที่
ซื้อจากไหน
เป็นแม่มดแม่
เนี่ย
เนาะ
ยาชี
ของย่าอาชิ
อุ้ยอันนี้กวาดตรงนี้ดีนะ
เออ
เนี่ยแบบนี้ดี
ย่าอาชินี่รู้จักไม้กวาดเอาไว้
นี่
อันนี้เอดมินใหญ่มานะคะ เอดมินน้อยก็ไม่รู้ไปไหน
เบสเสื้อเหลืองผ้าถุงกลม
ไหน
สบายแดง
เหลือง แดงกลม
อ่ะแม่ อันนั้นไม่มาบอก จ้า แม่
ไม่ออฟเหรอคะ
ไม่ใช่ แม่พี
ไม่พีมา แต่ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว
โอ้ โอ้ ไปหาแอดมินน้อย แอดมินน้อย
แม่มา
เอาบอกว่าพูดกันอยู่เพิ่นว่า แอดมินน้อย อ่า ใครจะมา เมะจ่อย
มันได้เข้ามา
อันมาเขาเบื่อไว้ไหม
มันได้หรอมันมาหรอมั้ง ที่เริ่มเอา ข้าวสารบอก มันได้จะถัง
หูไก่มีกี่ตัวเนาะอยากรู้อยากรู้
โอ้มาดูนะคะ มีหน่อไม้นะคะหน่อไม้ต้มนะหน่อไม้ไล่นะคะ แล้วก็หน่อหวายหน่อบ้ากใหญ่
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม
เบื้องในค่อยจะอ่อนอยู่ตลาดละนอน ค่อยจะอ่อนนะเนี่ยค่อย
นั่นนั่นนั่นของข้าวกับถ้าน้ำลึกจะเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าน้ำมันลึกมันจะยาว
ไหนมีกี่ต้นแล้ว
มีสองสามต้นความ
จะอ่อน
ความจริงมันขึ้นเยอะอยู่แต่ว่ามันน้ำลึก นี่นะคะอันนี้ก็คือหน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ต้มนี่ของใครของ
ของไม่ไม่ของแม่พีและของแอเบน
กินได้ไหม
คุณตาเพื่อนเอาไก่กับหวาย ส่วนไก่ก็
ไปสบายมาก
หวายค่ะหวาย
จะเป็นสบาย
โอ้แสดงว่ามันกำลังออกเนาะเบน ใช่ไหมเบนมันกำลังออกเนาะ มันยังไม่ได้ออกเยอะนี่
แม่ก็
แซ่บแซ่บนัวนัว
อืม
กำลังออก
จ้ะนี่ยังอีเบ๊ะ
ว่ากำลังออก
หน่อไม้เหรอ
ก็เยอะเนาะ
เออ ของฝากจากใคร
ฝากจากตา
อืม
แล้วค่อยก็
โอ้สุดยอด อืม
พอดีวันจันทร์ค่อยมีรอบส่งที่ย่าให้ต่อค่อย ป้าฟ้า
มาดูเราดูริมนะคะ ป้าดาก็นำตะไคร้มาปลูกนะคะ ช่างบอกป้าดาปลูกตะไคร้
น่ะย่าที่มาพอดี
ตรงริมนะคะ
คุยกับค่อย
คลองไส้ใหญ่ นะ
วันเอฟซีมา
เผื่อว่า อยากได้ตะไคร้กลับไปก็สามารถ
เพิ่นว่าอยากได้เสื้อก็นู่นละเพิ่น
ปลูกนู่นไปถึงรั้วนั่นเลยพี่น้องเลย
เออเยอะเยอะถามว่าลำแล้วยังกินข้าวหรือกินข้าวก่อน
แล้วแต่สุเจ้าแล้วสุเจ้าอันนั้นกินข้าวก่อนก็ได้
เออกินข้าวก่อนไหมหรือว่ายังไงหิวข้าวไหม
ไปว่าคือลำก่อนก็ได้ปะยันฝนตก
เออเอา
แล้วจะได้กินแล้วจะไม่ต้อง
ล่ำก้อนก็ได้ยัดฝนตก
อืม
เขาก็กินน้ำรถมา
เออถ้าหิวก็กินก่อน
แล้วเขาไปล่ำต่อไป
เออถ้าถ้าถ้ากลัวฝนตกก็ไปไปแต่งตัวรำก่อน
เอออันนั้นก็ได้ก็กิน
เสื้อเหลืองผ้าถุงกลมสบายแดง
แกอยู่ไหว
เจ้าเก็บเรียบร้อย
แกะ เอาเฮามีหมอบก่อนโบ ก็ต้องเพิ่นก่อนละเนาะ
มันเหลือจ้งไว้มอบนะแกะไว้ก่อนแต่ว่าในเกะ
เนาะ
เออ
ตาม พอหนูละพอดี เพื่อนข้ามหัวคุณจะได้งานใดและข้ามหัว
อร่อยมั้ย อ๋อพี่แอนกินไหมหัว ฟองนี้แหละ ไม่ใช่
อ่าไปจบอยู่ที่ร้านบอกจบอยู่ที่นี้ล่ะ
อืม
อืมคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ